ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้ามาร้านน้องชูเนี่ยไม่ใช่มีของอร่อยอย่างเดียวเขามีกิจกรรมด้วยอันนี้น้องพัตต้ากำลังเตรียมทำอะไรอยู่อันนี้
มีกิจกรรมให้ทำด้วย อันนี้เป็นกิจกรรม paint cake ค่ะ
paint cake ในระหว่างที่เขาวาดไปนะคุณผู้ชมของผมตรงนี้น้องชูบอกว่ามีของอร่อยคือเป็นคนทำคาเฟ่อยู่แล้ว ตัวนี้ครับเป็นอะไรครับอันแรก
ใช่ คอฟเฟอร์ไอศครีมค่ะ
คอฟเฟิลเนี่ยมันคือวัฟเฟิลที่ทำมาจากครัวซองที่พูดถูกไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วก็มาใส่เครื่องอบวาฟเฟิลค่ะ
เห็นแล้วเรา เสิร์ฟคู่กับอะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นไอศครีมนะคะ แล้วก็กล้วยหอม
มันกรอบนอกนุ่มในแล้วมันมีกลิ่นหอมความกรอบเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวแป้งอย่างเดียวมันเหมือนกับมาจากตัวที่หนูทา
จะเป็นน้ำตาลคาราเมลค่ะ
มันเลยเหมือนกินกับน้ำตาลไหม้ที่อยู่บนหน้าพวกครีมบูเล่แต่ไม่ได้ออกหวานมากมันอร่อยเพราะตรงนี้แหละเนาะแล้วมากินคู่กับไอศครีมแล้วก็ตัดด้วยรส fruity ของกล้วยนะ และอันนี้อะไรอีกอันนึงครับ
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่บราวนี่คิวค่ะ
เป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยต้องยอมรับว่ากลิ่นของกาแฟเนี่ยมันค่อนข้างโดดกว่าโกโก้ตัวเนื้อครับจะเป็นบราวนี่ที่เรียกว่าแบบแทบจะไม่มีแป้งเลยอ่ะเป็นเนื้อของเนื้อหนึบเลยอ่ะแทบจะไม่รู้สึกถึงแป้งเลยแล้วก็ไม่ได้หวานจัดเพราะความเป็นกาแฟมันจะมีความขมอ่อนๆมาตัดใครที่ชอบบราวนี่เนื้อหนึบๆอ่ะแล้วก็ไม่หวานมากตัวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ